สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูหน่อไม้สดผัดพริกแกงหมูสามชั้นนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ หน่อไม้สดครับพอดีกลับไปไล่ นาก็ให้หน่อไม้ตงมาก็เลยนำมาต้มต้มหลายๆน้ำนะครับต้มจนกว่าหน่อไม้จะจืดแล้วก็ ให้เราหั่นเป็นเส้นแบบนี้นะครับเนื้อหมูสามชั้นสไลด์บางๆครับ พริกแดงจินดากระเทียมตำพอหยาบๆพริกแกงเผ็ด ซอสปรุงรสเลือกเป็นของแม็กกี้นะครับ น้ำปลาดีผงปรุงรสหมูน้ำตาลทรายเล็กน้อย ใบมะกรูดฉีกโอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ น้ำมันพืชตาหงุ่นนะครับ เนื้อหมูสามชั้นนะครับ ผมต้องการให้เนื้อหมูสามชั้นเกรียมนิดนึง ถ้าใครไม่ต้องการหมูสามชั้นที่เกรียมก็นำพริกแกงลงผัดก่อนได้เลยนะครับ โอเค ผมจะรวนหมูประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยพริกกระเทียมที่เราตำไว้นะครับ พริกกระเทียมหอมดีแล้วครับให้ตามด้วยพริกแกง ผัดพริกแกงให้ส่งกลิ่นหอมฉุยเลยนะครับ ตลบหมูสามชั้นลงมาผัดรวมกันครับ หน่อไม้ครับที่เราต้มไว้ นำลงผัดตามกันเลย เติมน้ำตามไปนิดนึงครับ เมนูง่ายๆบ้านๆสไตล์ครัวเที่ยวตามใจนะครับ ปรุงรสเลยครับด้วยซอสปรุงรส ผงปรุงรสหมูนะครับ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อย น้ำปลาเนี่ยเราต้องค่อยๆปรุงนะครับ เพราะว่าพริกแกงก็จะมีความเค็มอยู่แล้วเนาะ ตัดน้ำตาลทรายลงไปนิดนึงครับ เสร็จแล้วให้ตามใบมะกรูดเลยครับ จะได้หอมๆ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันชิมรสชาติเลยครับ ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วครับ ถ้าใครต้องการน้ำเยอะเพื่อไปคลุกข้าวก็เติมน้ำได้นะครับ แต่ผมต้องการน้ำคลุกคลิกแบบนี้เนาะ โอเค เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจาน เมนูนี้ทานคู่กับไข่ดาวยางมะตูมเนี่ยเข้ากันดีอย่าบอกใครทีเดียวเชียวเลยนะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูหน่อไม้สดผัดพริกแกงใส่หมูสามชั้นฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆไข่ดาวยางมะตูมเนี่ย เด็ดขาดจะบอกใครทีเดียวเชียวนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ TeawtamjaiDotcom ไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ